เอาคลิปนี้มาดูครับผม สายัญตัดฉากมาแล้ว
ครับเดี๋ยวเช็คเกียร์กัน แกเอาเกียร์ไปหรือเปล่า
ฉากตัวนี้ใหญ่เหมือนเดิมไหมหรือว่า
ครับขนาดเท่าเดิมเลย
ขนาดเท่าเดิมเนาะ
ครับ แต่ไอ้ที่กองนั้นมันจะบางกว่านิดหนึ่ง
เท่าเดิมครับผม เดี๋ยวต้องเจียเอา ตัวฉากตัวเก่าออกก่อนนะครับผมเอาไอ้ส่วนที่มัน เสียทรงเสียศูนย์ไปแล้วครับผมนู่น ไปหมดเลยครับ ประมาณ น่าจะประมาณสี่ตัว สี่ตัวตัวฉาก แต่ก็น่าจะเปลี่ยนเยอะอยู่ครับผม สาเหตุที่หลุดก็คือ ไม่ได้แต้มข้างครับผมแต้มข้างใน
ไฟฟ้านั่นแหละลูกพี่
เพราะว่าแต้มนะ <laughs> ทำตอนกลางคืนบ่
ครับตอนคืน
อ๋อ ก็เลยรีบเนาะ
รีบเลยแหละ ครับเดี๋ยวจะไม่ได้เกี่ยว
เอาออกกี่ตัวเนี่ยกัน3 4เหรอ
มันตัวงออีกประมาณ5 ตัวเลย
5 ตัวเลย
ครับ
เดี๋ยวเกียร์ออกครับ อยู่กับช่างไม่ต้องเป็นห่วงครับผม พังเมื่อไรก็ซ่อมเมื่อนั้นนะครับ
ครับ
เหล็กฉากเขาอย่างหนาเลยครับผม หนาเนาะ
ครับ
กี่มิลเนี่ยตัวนี้
8 มิลโอ้8
หนา
มิล6 มิลหรือ9 มิลหรือเท่าไหร่
เหรอ
ผมก็ไม่ค่อยรู้นะ เดายากน่าจะ9 มิล
โอ้โหหนาขนาดนี้มันยังโค้งได้นะ
สีม่วงนะพี่ไอ้สีม่วง
นี่หนาขนาดนี้ข้าวมันยังสามารถดัด เหล็กงอได้เนาะ
ครับสีม่วงกับสีเหลือง้สีทอง
โอ แรงแรง ตัวนั้นต้องเอาออกครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย แต่โซ่นี่ของใหม่เนาะโซ่
โซ่ฉากใหม่พี่ฉากก็เปลี่ยนใหม่นะ
ใหม่ฉากใหม่เนาะ
ครับ ก็พี่ก็ไถตอนนั้น
นั่นแหละ เอาไอ้เร็วหน่อยเดี๋ยวไปทันเกี่ยว
เอาไปเลยรองเท้าหายแล้วหายอีก
รองเท้าหาย2
ฮะ
วัน หมดทุกคู่แล้ว
เอาไปหายได้ยังไงอ่ะ
ใส่ไปตรงที่นั่ง ขึ้นไปโกยข้าว
หายเลย
หายหมดเลยคู่นั่นเลย
เออ
หายทุกวันไปทุกวันเมื่อวานเลยไม่เอาไป หายทุกวันเกิน
หายรองเท้าหาย อ่ะสองคนผัวเมียนี่แหละครับผมช่วยกันทำ
เมื่อวานเพิ่งใส่รองเท้าไปมั้งพอรองเท้าหาย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ แฟนน้องสายัน
แล้วจะกินรักเหล็กหรือว่าไงหรือว่าจะมัดเลย
มัดเลยก็ได้
มัดกระโซ่เลย
นี่คือคู่ชีวิตครับเอ้ยไอออนอายุเท่าไหร่นะ
จ้ะ
ไอ้โนอายุเท่าไหร่นะ
24
24
จ้ะ
แล้วยันล่ะ
22
ฮะ
22
สายัน22
จ้ะ
อ้าวแสดงว่านี่เป็นพี่เลย เอาแล้วนี่เรียกเมียให้พี่ไหม
ครับ
ไม่
เรียกเมียพี่ไหม
เรียกไอ้น้องอะไรอย่างเงี้ย
เรียกค่ะก็เรียก
ฮะ
เรียกไอ้น้อง
<laughs> เอออ๋อออน24ยัน 22
เด็กกว่าเด็กเอาไอ้น้องเนี่ย
เออ
จะตัวตี
ชอบหยอกเฉย
อืม เออก็ต้องเรียกพี่นะลองเรียกผัวน้องดิเป็นเรื่องนะ
แต่ก่อนเรียกกันคิริ
เหรอแล้วก็เรียกกันยังไงอ่ะ
แต่ก่อนเรียกมันเรียกแต่เก๋
ฮะอ๋อ
เรียกมันเก๋ไอ้เก๋
ไอ้แกบ่โอ้เรียกผัวคีรีแท้ อืม
แต่ก่อนเรียกเพราะ
หยอกกันเฉย
พอแต่หมอดูทักบอกว่าคู่นี้พูดกันขี้เหร่นั่นเลย
กลับมาเลย
เลยไปตามเลย
ไปเลย
เหรอ
ครับ
หมอดูก็บอก
ก็ทักอย่างนั้นแต่ก่อนก็ไม่ได้อะไรนะ
หมอดูก็ทักบอกว่าคู่นี้พูดกันขี้เหร่นะคราวนี้ก็ไปเลยพูดกันไหนไม่รู้
อ๋อพอหลังจากหมอดูทักมาก็เลยพูดเพราะเลยใช่ไหม
พูดไม่เพราะเลย
พูดขี้เหร่เนี่ยตอนแรกพูดกันเพราะ
อ๋อ
หมอดูดีจริงๆเลย หมอดู
พอแต่แกทักปุ๊บ <laughs> พูดกันขี้เหร่เลย
<laughs> เอ้าแต่ก่อนพูดดีใช่ไหม
ชอบหยอกกันเฉย
ชอบหยอกกันแล้วเรา
อ๋อเออธรรมดาผัวเมียกันเนาะ
หยอกกัน
มันเป็นคำที่อาจจะดูขี้เหร่แต่ว่ามันแฝงด้วยความจริงใจ
ครับก็หยอกกันเฉยๆนั่นแหละ
เออนั่นแหละ <clears throat> คำหวานๆเนี่ยบางที อาจจะไม่จริงใจก็ได้เชื่อพี่ดิ
นั่น
คำหวานเนี่ยมันบางทีอาจจะเป็นคำลวงก็เป็นได้แต่คำขี้เหร่คือความจริงใจนะ เหมือนหลวงพ่อคูณแกพูดไหมกูมึงกูมึงนี่
พูดหยอกกัน
เออ
ธรรมดาเลยนะ
ลมปากมันจะไปเชื่ออะไรได้ครับผมดูความจริงใจต่อกันนี่แหละดีที่สุด นี่แหละชีวิตคู่กี่ปีนะอยู่ด้วยกันนะ 10 ปีฮะ
หลายปีอยู่
หลายปีแล้วบ่
จ้ะเพราะว่าไม่ค่อยไม่ได้ จำไม่ได้พากันจำเท่าไหร่
เอ๊ะรถใครมาเนาะ
พืชบ่
รถผู้ใดมา
ฟอร์ดรถฟอร์ดเซตินเหรอ เซตินฟอร์ดด้วยล่ะ
บอกหรือ
ฮะ
ใครงั้น
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
FC จะมาหาเขาวันนี้หรือเปล่าวันนี้มาแต่
พี่มงคลหรือเปล่ารถพี่มงคลเขากระบะหรือเปล่าหรือไม่รู้
พืชบ่ เอาเดี๋ยวใครมาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ใครมาเยี่ยม
ซูมเข้าไป
สายันนี่เป็นคนที่อารมณ์ดีครับผม ยิ้มตลอดเวลาครับทำงาน
โอ้มีแต่หวยทั้งนั้นแหละซื้อไม่ถูกเนี่ย
ใช่ไหม
บอกพี่มงคล
นะแอมแอม
เอ้าใครมาเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ
ฝากช่องด้วยครับมงคลกลอง
โอ้นี่ครับ พืชมาแต่เช้าเลย
โอ้ ไปไหนไปทั่วเลยโดนตำรวจจับหน้าหมู่บ้านตัวเองเนี่ย
โน
โอ้
ฮะ
จับจะดับ
อะไรนะ
ไปทั่วเมืองไทยแล้วไม่โดนจับมาโดนจับหมู่บ้านตัวเองเลย
ตำรวจไหนตำรวจแหลมบ่
ไม่รู้ตำรวจนายหรอก
ทำไมอย่างนั้น
นี่ครับ
เขาว่าฝ่าฝืนอะไรฝ่าฝืนสัญญาณพนักงานเจ้าหน้าที่
ฝ่าไฟแดงเหรอ
บอ
บอกไปเลย
ฝ่าฝืนสัญญาณมือเขาอะ
อ๋อ
โอ้
อะไร500
ไม่โดนหรอก
นี่ครับ อ๋อ
ฉากมันขาดพี่
รถมันแรงอ่ะ รถแรงเลย เนี่ยข้าวเนี่ยยังงอเหล็กได้เนาะ
ครับ
โอ้โห
ดูเอา
เอาเดี๋ยวให้ช่างก็ทำงานไปครับผมเราก็ จะไปต่อ เดี๋ยวจะไปลำไปมาดหน่อย นะ
นั่นแหละ
ไปลำไปมาดไหม
ไปแล้วน้อง
ไปตอนไหน
นี่จะไปนี่มาเวะก่อน
โอ้เอาแวะได้สักคลิปหนึ่งก็ยังดี
ครับ
นะครับ ทีมงาน มงคลซาว <coughs> เอายังไงขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมวันนี้ก็แวะมาสักหนึ่งคลิป
ต้องไปล็อกหลับไปมา
อยู่กับน้องสายันดีกว่า ฮะ
ว่าจะนะว่าจะ
นั่น
อยู่กับน้องสายันดีกว่าเนาะ
ครับ ต้องไปแล้ว
<laughs>
ถ้าไม่ว่าจะไปยุ
นี่ครับ อยู่กับน้องสายันก็มี FC ติดตามเยอะเหมือนกัน นะ
เนาะ
เยอะ
เยอะ FC เยอะ
FC เยอะครับผม
ให้กำลังใจเยอะ
ไป ยังไงก็ กดติดตามกันให้เยอะๆครับผมเผื่อจะได้ค่าน้ำค่าเครื่องดื่มให้น้องสายันหน่อย เนาะ
ครับผม
<coughs>
โอเคด้วย
ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ ทุกคอมเมนต์ทุก กดแชร์นี่ คือน้ำใจที่ FC มอบให้ครับผม ยังไงก็ติดตามกันด้วยครับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วครับผมเดี๋ยวให้อีกช่องหนึ่งก็ได้รีวิว ทีมงานบ้านเราครับผมเอายังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เอาขอบคุณน้องยันด้วยนะครับผม น้องยัน นี่ <coughs> กลายเป็นดาราคนดังไปแล้วครับ สายัณ อยู่แถวบ้านเราตรงนี้เอง เอา ก็ดังได้ก็ดับได้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ด้วยความสามารถเราแล้วเนี่ยถือว่าโอเคนะ เออ นี่ครับ ผลงานชั้นเลิศครับผม น้องสายัณนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับผม วันนี้ก็เช็ครถเกี่ยวกันไปครับ เดี๋ยวได้เกี่ยวข้าวก็ถ่ายให้ดูนะ แม่ยังไม่ได้ถ่ายตอนจมมาเลยคันนี้
อย่าเลยพี่ ปีที่แล้วจมเงินวันเงินวัน
จมเหรอ
จมอะ
จมมาไหมวะ ปีนี้คันนี้ยังไม่จมครับ คันอื่นเขาได้แต้มมาคนละ 2-3 2-3 แล้วนะ เออ
อยากได้เลย
โอ้โห คันอื่นก็ได้แต้มหมดแล้วครับผม เหลือคันนี้ครับผม เอา คลิปนี้จะไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ